สุรพงษ์ปิยโชติมาพร้อมกับนโยบายสะดวกสบายไร้รอยต่อสงกรานต์ไทย SOFT POWER เพื่อหวังที่จะยกระดับการทำงานของภาครัฐไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
เทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงวันหยุดยาวที่ประชาชนคนไทยจะเดินทางกลับภูมิลำเนา รวมทั้งเป็นเวลาที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้เองที่ทุกๆปีเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน สร้างความสูญเสียนับเป็นมูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะในช่วง 7 วันอันตรายซึ่งสงกรานต์ปีนี้มีการประเมินว่าจะมีผู้คนเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2567 จำนวนมากกว่า 2 ล้านคน และเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวอีกมากกว่า 5 ล้านคน คาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง 23.95% เลยทีเดียวเป็นโจทย์ใหญ่ให้รัฐบาลต้องหาทางแก้ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนทุกคนเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จึงเดินหน้านโยบายการขนส่งสาธารณะที่สะดวกสบายไร้รอยต่อ สงกรานต์ไทย SOFT POWER พร้อมกับเดินหน้ากิจกรรม Smart Seamless เชื่อมรถต่อรางสะดวกเดินทาง สร้างความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์เพื่อจัดการให้บริการระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงได้ง่ายเพียงพอไม่ล่าช้า ไม่มีผู้โดยสารตกค้าง ไม่โกงราคา และทันกับเหตุการณ์ รวมถึงการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเชื่อมโยงระบบการขนส่งสาธารณะเพื่อตอบโจทย์นโยบายอย่างแท้จริง รวมทั้งยังช่วยลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายด้วย
ไร้รอยต่อครับก็ถึงที่ทุกถึง door to door เลยครับ ถึงสถานี to สถานีเลยครับ
เชื่อมไฟฟ้าสามสาย
ครับเชื่อมหมดเลยครับไม่มีไร้รอยต่อครับทุกอย่างเชื่อมโยงหมด เป็นวงกลมครับอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะทางขนส่งสาธารณะนะครับก็คาดประมาณ2ล้านกว่าคน นะครับ อีกประมาณ5ล้านคนนี่ก็เดินทางด้วยรถส่วนตัวครับหรือบริการทางอื่นสโลแกนของเราก็คือคมนาคมเราคือสะดวกสบายปลอดภัยไร้รอยต่อ
และนี่คือความตั้งใจที่จะทำหน้าที่รับใช้ประชาชนของนายสุรพงษ์ปิยโชติหลังรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยแรกก็มุ่งมั่นที่จะยกระดับการทำงานของกระทรวงคมนาคมสร้างมิติใหม่ของการทำงานเชิงรุกในการปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะให้ทุกคนสามารถขึ้นได้ทุกวันและเพื่อให้รับรู้ข้อมูลรวมทั้งมองเห็นปัญหาต่างๆได้อย่างแท้จริงเราจึงเห็นภาพของรัฐมนตรีลงพื้นที่เดินหน้าทำงานแบบถึงลูกถึงคนโดยเฉพาะในช่วงวันเทศกาลใหญ่ๆแบบนี้
นอกเหนือจากเทศกาลใหญ่ ๆ แล้วนะครับรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านก็ยังไป
ค่ะ
ยังมีงานมีอะไรต่ออะไรนะครับในกำกับดูแลก็ไปตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ไปกำชับกำชาอยู่พอสมควรแล้วก็มาโดยตลอดทำมาโดยตลอดนะครับ